การใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ ดำเนินวิถีชีวิตไปตามตามที่ วิถีทางที่ตนชอบสำหรับผมนี่ก็ ยังไม่หยุด ในเรื่องของการเดิน ในตอนเช้าเนี่ยนะ ปกติเราก็เดินคนเราเดินในทุกวัน บางคนบอกว่าต้องเดินเร็วให้ได้ แอโรบิกเดินอะไรนะ แต่สำหรับผมไม่จำเป็น เจ็ดสิบเจ็ดกว่าผมก็ทำของผมอย่างนี้แต่ว่า ขอให้มีการเดินเดินยืดเส้นยืดสายเดินแกว่งแขนเดิน อะไรก็ตามฮะ ก็ วันหนึ่งก็เดินให้ได้สัก ประมาณ สิบหรือยี่สิบนาที นอกนั้นก็เป็นการเดินตามปกติ ซึ่งไปไหนเราก็ต้องเคลื่อนที่โดยการเดิน เออ และ ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันก็จะได้รับการเคลื่อนไหว ก็ดูกันไปแล้วกัน จริงๆบางคนที่อายุยังไม่ถึงผมนี่ครับ เสียไป ก่อนผมก็เยอะแยะนะฮะไอ้ผมนี่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ผมก็จะทำผมไปเรื่อยๆครับ